เอออัปเกรดโงกุลไปเออเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮียมันจะเข้าบ้านแล้วล็อกลีเพื่อนขยันขันแข็งกันหน่อยครับเฮ้ยเฮียมันมันไม่ไหวว่ะไอ้เฮียเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออยิงไปเออไอ้เฮีย skip wave ไอ้สัตว์ล็อกลีเพิ่มล็อกลีเอาอีก <laughs> กูต้องการล็อกลีจำนวนมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไอ้เฮียกูต้องอัพ
กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
แม่งเยอะเกินด้วยนะฮะแม่งคนพ่อคนแม่เยอะนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมรอสามร้อยห้าสิบบาทอย่างเดียวนะฮะโอเค
เอาละครับแตกบอกว่าเฮียกูจำไม่ได้ว่าแตกไหมอ่ะ
ไอ้เฮียกาลาแม่งกระถึกเหลือเกินนะครับผมไอ้เฮียแต่ว่าการที่เรากระจุกตัวตรงนี้เยอะเกินไปนี่มันเสี่ยงมากเลยแม่งมันที่เฮียเสี่ยงเฮียเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดไอ้เฮียมันเข้าบ้านไปแล้ว ไม่ ไอ้เฮียไปนะ บ้านกู บ้านกูไอ้เฮียล็อกลีมทำงานกันโอ้โหแพ้เลย
คลิปนี้ลงไปเมื่อประมาณวันที่แปดสิงหานะฮะ กันยาตุลาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยนะผมรู้สึกอายอายครับที่ผมเคยเล่น All Star Tower Defense แล้วเป็นแบบนั้นก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีสตรีมทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะสตรีมเกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย แต่วันนี้งดนะครับเพราะว่ากว่าจะตัดคลิปนี้เสร็จก็คงไม่ได้สตรีมแล้วล่ะฮะแถมลงคลิป late ด้วยปะโทโอเคนะครับก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมลิกกับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมกับ map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เรามากับคอนเทนต์พิเศษจริงๆมันก็ไม่ได้พิเศษเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนในสตรีมเขาก็รู้กันหมดแล้วว่ากูจะทำคอนเทนต์นี้นะฮะแต่มันอยู่ที่ว่ากูจะทำเมื่อไหร่เท่านั้นเองวันนี้นะครับเราจะพาน้องซาลูโตะของเรานะครับไปอัปเกรดกันก็คือเอาไป Evo นั่นแหละถามว่า Evo ไปหกดาวหรือเปล่า ไม่ครับผมจะ Evo นารูโตะนะครับผมจากสามดาวนะฮะไป สี่ดาว ตามนั้นผมเห็นคนอื่นเขาเก่งกันเยอะเขาขิงเขาขากันโอ้โหนารูโตะหกดาวใช้นารูโตะห้าดาวห้าตัวนะพี่ใช้ตังค์อัพทีเป็นล้านโอ้โห damage นู่นนี่ เรื่องมึงเนี่ยทำไมทำไมทำไมกูจะต้องรู้สึกกูจะต้องตื่นเต้นว้าวโอ้โหสุดยอดน้องมันอย่างนั้นเลยเหรอวะ มึงดูนารูโตะกูซะก่อนนะนี่นารูโตะสามดาวนะถามว่าผมจะทำนารูโตะหกดาวได้ไหมเนี่ยเหรอ ได้อยู่แล้วชิวสบายใครบอกทำยากอืมยากหรือเปล่านะยากหรือเปล่านะยากหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้เราจะมาเล่นนารูโตะนะครับสามดาวนะครับไปสี่ดาวกันผมรู้สึกว่านารูโตะหกดาวมันน่าเบื่อไปนะครับผมคือใครๆเขาก็มีกันไอ้เหี้ยกูเห็นมีกันเต็มเซิร์ฟนะฮะทำไมทำไมจะต้องตื่นเต้นกับอะไรที่มันเก่งขนาดนั้นมันเราไม่ back to basic วะนี่คือนารูโตะตัวที่เกมแจกมาให้ผมเลยนะฮะทุกวันนี้ผมยังเก็บมันไว้นะครับผมไม่ได้เอาไปย่อยทิ้งนะเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องเลี้ยงลูกนารูโตะผมดีๆหน่อยไปไปเลยมึงอะพวกมึงอะไปหมด มึงไปด้วยไอเซนิสึ โอ้โหเลเวลร้อยสิบนี่น่าจะเป็นนารูโตะสามดาวที่มีเวลเยอะที่สุดในเซิร์ฟในตอนนี้เลยนะ <laughs> ซึ่ง damage แม่งสิบแปด เทียบกับเออไม่กดไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ว้าวขึ้นมาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยปิดก่อนมาแล้วมันก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยนะครับเราจะมาอีโวนะครับนารูโตะสามดาวนะครับผมให้ไปสี่ดาวมันใช้นารูโตะสองตัวนะครับผมกับกิกกี้อีกสามนะครับซึ่งกูมีสาม สองไอสัตว์ไปเลยทันแตรนแต่กูกดถูกตัวอ้าวอ๋อกูใส่ตัวอยู่นะว่ะเหี้ยแม่งเอ้ยกูสาเปิดตัวซะยิ่งใหญ่เลยอ่ะตัวนี้นะตัวนี้นะ ป้าบเข้าไปเวลร้อยสิบนะโอเคนะกูไม่ได้ดูผิดนะกดอีโวไป ป้างเข้าให้โอ้โหนารูโตะสี่ดาว พระเจ้านี่มันเรื่องใหญ่หลวงมากเลยเนี่ยใหญ่จริงไอ้เหี้ยกูมีเป็นโหลเลยเนี่ยตัวนั้นอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ๋อนี่มาแล้วนะฮะเราอัปเกรดเป็นนารูโตะสี่ดาวเรียบร้อยซึ่งนี้นี่จะเป็นโหมดเซียนแล้วนะฮะ ซึ่ง damage ก็เพิ่มจากเมื่อกี้มา นิดนึงแม่ เป็นไงน้องต่อเปลี่ยนชุดมาน่ารักก็เปล่าป่ะวันนี้นะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นโหมด story กันกูก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คลิปมันตื่นเต้นนะครับผมคือ story เนี่ยมันก็จะต้องเป็นเป็นด่านนารูโตะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะมึงไม่ต้องไปสนใจนะว่าตอนนี้กูถึงด่านอะไรนะครับผมคือจริงกูเล่นไปได้ตอนนี้แต่แต่คือกูเก็บไว้เป็นคอนเทนต์ใจเย็นกูเป็นยูทูบเบอร์ไอเวนเราจะมาเล่นด่านนารูโตะด่านสุดท้ายเลยนะครับบอสคือโอโรจิมารุนะครับผมแล้วก็กดไปเลยเดี๋ยวพี่พี่พี่มึงมึงลืมใส่ตัวมาครับพี่มึงตอนนี้มึงเอานารูโตะมาตัวเดียวเนี่ย ไอ้น้องพี่ไม่ได้ลืมด่านนารูโตะเนี่ยมันก็ต้องให้นารูโตะเคลียร์ซี่เพราะว่านี่นะคือนารูโตะโหมดเซียนเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเรากด X ตีไม่ได้หลอกหลอกหลอกไอ้เหี้ยบ้าแล้วโอเคนะครับผมคือจริงผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้คลิปมันตื่นเต้นยังไงแล้วนะครับกูก็เลยต้องมาแนวนี้เลยแล้วกันนะครับผมคือคนเก่งๆนะมึงไปหาดูใน YouTube แต่ถ้ามึงอยากดูความปั่นๆความกวนส้นตีนความขัดใจเนี่ยมึงมาดูกูเนี่ยผมซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะมอนจะปล่อยมาแล้วนะครับผมเราจะวางนารูโตะเราไว้ตรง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 ไหนดีวะอ่าคือวางตรงไหนก็เหมือนกันไอ้เหี้ย rank การตีมีแค่นี้เนี่ยผมผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันครับหนึ่งตัวจริงผมยังไม่ได้เอามาลองเล่นเลยด้วยซ้ำผมไม่รู้นะครับผมว่าเฮ้ยเอานารูโตะมาลงด่านนี้ ตัวเดียว มันจะไหวหรือเปล่านะขนาดไอ้คลิปคอนเทนต์อูซบตรงนั้นผมก็ยังเสียวๆเหมือนกันนะครับผมเพราะผมไม่ได้ลองมาเลยนะแต่ว่าอันนี้นารูโตะกับอูซบเนี่ย damage มันต่างกันมากนะต่างกันปะวะไอ้กูลืมไปแล้วไอ้เหี้ยคลิปนั้นกูก็เล่นไปน่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งเออนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเอออ้าวอ๋อไอ้เหี้ยกูลืมลืมลืมเหี้ยเปิดเอ้ากูเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะ ฮะ กูดูว่ากูปิดเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยคือมึงหมดเสียแต่มึงปาคนในเนี่ยนะ โอ้โหนารูโตะมึงทำกูผิดหวังอ่ะคือกูเข้าใจแหละว่าสี่ดาวมันยังไม่เก่งอ่ะแต่คือมึงควรจะมีอะไรต่างจากไอ้เอ่มสามดาวหน่อยอ่ะเอ้ยเรื่องมันต้องอัปเกรดวะนี่ผมไม่รู้นะครับอ่ะกูใส่เลยแล้วกันนะครับผมเน่เราอัปเกรดมานะครับ rank ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับบวก damage ขึ้นมาด้วยโอ้โห damage สามสิบหกอ้าวเดี๋ยวกูลืมถอด off เหรอ เออช่างมันเถอะเนาะเออนะครับก็นั่นแหละผมว่ามันน่าจะไหวแล้วนะครับนารูโตะตัวเดียวนะอันนี้ผมคาดการณ์ไว้ก่อนนะเออนะครับผมตอนนี้ wave clear แล้วนะครับผมจัดไปอีกดอกหนึ่งไหมป้าโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นมากตาคุณเลย แต่ผมชอบนารูโตะอย่างหนึ่งคือ cooldown ในการโจมตีมันค่อนข้างเร็วมากนะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะแบบตีต่อเร็วนะครับผมอ่ะเราต่อมาอีกทีโอ้ damage เลขสวยสี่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 นะครับใครกำลังซื้อหวยนะฮะเลขนี้นะกำลังมามาก็เฮียแล้วชิบหายถ้ามึงไปซื้อตามนี่หวยแดกกูไม่รู้ด้วยนะโอเคนะครับผมตอนนี้นารูโตะตัวเดียวของเรานะฮะดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าครับทั้งด่านนี้อาจจะไหวก็ได้นะเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเราลองวางนารูโตะตัวเดียวไปก่อนเออเราไม่ต้องวางพร่ำเพรื่อครับตอนนี้เนี่ยผมคือตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆฮะตอนนี้นารูโตะเรากำลังฟาดฟันเฮ้ยผมกำลังลุ้นอยู่ว่าขอให้เวลสุดท้ายมึงเนี่ยอย่างน้อยมึงแบบเออเขาเรียกว่าไงอะ effect skill หน่อยขนาดนารูโตะสามดาวเนี่ยถ้าอัพเต็มมันมีอาภรณ์ปีศาจด้วยเออแต่นี่มันนี่มันโหมดเซียนเลยนะเอออัพต่อนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยมีตัว powerful มาแล้วว่ะโหเริ่มตื่นเต้นเลยครับมอนตอนนี้เลือดสี่สิบสองไอ้นี่เท่าไหร่หกสิบสามฮะโอ้ยแต่ว่านารูโตะเรา damage ห้าสิบสามสบาย มึงก็ยังปาคู่ในเหมือนเดิมนะเพื่อน แต่แค่ปาไกลขึ้นแค่นั้นน่ะ กูเราปิดคลิปแล้วรีบไปอีโวเป็นหกดาวไหมไอ้เหี้ยกูชักจะเริ่มรำคาญแล้วนะเออนะครับผมอ่าตอนนี้โอ้โหอัพขั้นสุดท้ายพันสามเลยนะฮะโอ้ค่าตัวแพงนะครับผมเฮ้ยตอนนี้มอนแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอนแม่งเริ่มมาว่ะเหี้ยชิบหายแล้วนะครับผมไหวหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอายันวินาทีสุดท้ายกูจะยังไม่วางตัวจนวินาทีสุดท้ายอ่าซึ่งวินาทีสุดท้ายนั้นกำลังจะมาถึงแล้ว <laughs> เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวางกลัวตรงนี้ต่อทำไมทำไมมึงฮะมึงคิดว่ามึงจะผ่านตรงนี้ไปได้อย่างนั้นเหรอนี่มึงรู้หรือเปล่านี่หมู่บ้านโคโนฮะนะโว้ยเอ้ยบ้านเกิดเมืองนอนนารูโตะกู สบายนะครับตอนนี้เรา wave ห้าแล้วนะฮะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยฮะนี่เป็นคอนเทนต์ที่ผมแบบตั้งแต่อัดคลิปมานี่คือคอนเทนต์ที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วมี mini boss มาแล้วนะฮะ mini boss เลือดเท่าไหร่ฮะสามร้อยนะครับโอ้ชิวเดี๋ยวผมรออัพอันนี้ขั้นพันสามเลยแล้วกันผมอยากรู้ว่าเฮียถ้าอัพเต็มเนี่ยมึงควรจะมีอะไรให้กูหน่อยแล้วนะเอาจริงๆกูกูพูดตรงๆเลยอันนี้กูกูไม่เคยเห็นใครเอานารูโตะสี่ดาวลงมาเล่นจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นกูไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงและกูก็ไม่เคยอัดคลิปมาก่อนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกลวยมีกลวยว่ะเป็นเอลอีเฮ้ยนี่มึงเจอดาวกระจายวงจักรเข้าไปโอ้โหสุดยอดชาร์จยิงนะฮะโอ้โหตอนนี้โอ้โหเหี้ย cooldown เพิ่มนะฮะไอสัตว์เป็นสี่วิเฮ้ยกูจะมีเสียงด้วยนะน้องลองฟังดีๆ เสียงมันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะเออเดี๋ยวเราผมเอ่อเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกันนะฮะผมไม่รู้ว่าเสียงมันจะเบาหรือจะดังอะไรยังไงนะครับผมเฮ้ยแต่โอ้ย damage ร้อยห้าเจ็ดนะฮะโอเคนะเออนะผมสำหรับตัวสี่ดาวกากๆแบบนี้เอ้ยกากอะไรนี่นารูโตะเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเปลี่ยนตาด้วยนะฮะเป็นโหมดเซียนว่ะเอ้ยถ้าเราอัพไม่ถึงโอ้ยถ้าเราอัพไม่ถึงมันไม่เป็นนะเว้ยโอ้โหนี่เกมเก็บรายละเอียดดีมากนะฮะโอ้โหนี่กูรีบอัพตัวนี้ให้ไวเลยอ่ะเราอัพขั้นนี้ตาโอ้ตาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะทำไมมึงไม่เปลี่ยนตอนอัพเป็นขั้นท้ายทีเดียวหรอเฮียมึงจะเปลี่ยนตอนอัพขั้นสองขั้นสามทำไมโอ้โหเอ้ยมันดูไม่มีกิมมิกเลยอะครับอ้าวเฮียกล้องแบตจะหมดนะฮะอ้าวเวแล้วมึงคอนเทนต์กูยังไงล่ะเนี่ยเออนี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องที่อยากทำ YouTube นะครับผมคือก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ยมึงเติมแบตกล้องให้เต็มนะผมแต่ผมว่า rank เนี่ยไม่น่าเกลียดเลยนะฮะคืออัพเต็มเนี่ย rank ค่อนข้างไกลเลยคือเป็นตัวสำหรับมือใหม่ที่ ไปใช้ตัวอื่นดีกว่า <laughs> แต่ผมว่ามันก็น่าจะผ่านอยู่แล้วนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเออมัน damage ร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยนะครับมันน่าจะ chill อยู่แล้วมั้งเออนะครับผมถ้าไม่ผ่านนี่ก็เออเฮ้ย mini boss ยังไงยังไงเออยังไงนะเอ้ยสบายอยู่เปล่าเนี่ยเรามีตังมาเพิ่มอีกนะฮะเนี่ยเอากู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 ดักเกิดแม่งด้วยเลยไอ้เหี้ยเอากู double นารูโตะให้เลยไอ้เหี้ยเออมาเด้คิดว่าเก่งคิดว่าเก๋าเก๋าไม่เก๋าในกระเป๋ามีปืนนะครับนารูโตะบอกไม่มีปืนฮะมีแต่ม้วนคัมภีร์ตีไปเลยครับตัว powerful แล้วยังไงโอ้โหเรียงแถวหน้ากระดานออกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกู skip wave อยู่ใช่ไหมโอเคแหมเราก็ต้อง skip wave อยู่แล้วแหละระดับนี้นะครับผมเราแบบไม่ปล่อยให้ตัวกระจอกพวกนี้มันดูถูกเราได้ไงผมเอาแค่นารูโตะมาตัวเดียวนี่ก็เหลือๆแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเอาไปกด Extreme ดูป่ะเอานารูโตะเหี้ยกูมันไม่ไหวหรอกเหี้ยมันไม่มีทางไหวชิบหาย damage ตัวแรกมาเนี่ยนารูโตะเวลแรกไม่มีทางตีตายแน่นอนนะฮะต่อให้กูวางจากนี่นี่นี่ไล่ไล่ไปยันบ้านนี่กูว่าตีตัวหนึ่งนี่น่าจะใช้เวลาเป็นชาติอะนะครับนั่นก็คือความตื่นเต้นของคลิปนี้ทั้งหมดที่ผมจะให้ได้นะครับต่อจากนี้เนี่ยเราก็รอลุ้นตรงบอสกันทีเดียวนะครับผมซึ่งก็นี่แหละคือช่องผมเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเออเล่นยังไงก็ได้ให้มันขัดใจคนดูนะครับคนดูโกรธคนดูเกลียดนั่นแหละคือจุดมุ่งหมายของกูนะครับผมซึ่งตอนนี้ mini boss มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งไม่สะทกสะท้านฮะเฮียมึงรีบ up ให้เต็มที่สัตว์กูอยากเห็น skill ให้มันครบอืมคือมันเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับผมเป็น เอ โอ อี แค่กลวยนี้นะครับผมซึ่งจริงๆกูวางโง่นะฮะอันนี้กูขอโทษไอ้เหี้ยคือ เอ โอ อี กลวยแบบนี้ไม่ควรวางที่แบบนี้กูรู้แล้วนะครับผมกูขอโทษกูจะเอามาวางตรงหัวมุมหัวมุมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวนี้กูมีการพัฒนานะเว้ยเออนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากมาดูการพัฒนาของผมเนี่ยนะครับเข้ามาดูได้นะครับผมจะ stream ทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปเนาะก็ตามใน intro เลยนะครับผมผมเล่นเกมนี้พอจะคล่องมือขึ้นได้เนี่ยก็เพราะน้องๆเลยนะครับผมคือช่วยสั่งช่วยสอนผมเยอะมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยเอาจริงผมก็เทพแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังแอปกากอยู่แม่จะไม่แอปยังไงเล่น Roblox มาเป็นปีแล้วแม่งยังบอกตัวเองเป็นมือใหม่นะครับผมโอเคแล้วอัพเต็มไปโอ้โหตอนนี้ผมบอกเลยว่า damage แม่งพุ่งพลาดมากนะฮะตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วสิบสอง wave นะครับ damage แล้ว สองหมื่นแปดพัน นะฮะโอ้โหสุดยอดนะนี่แม่งตื่นเต้นกว่าหกดาวอีกนะครับผมซึ่งตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยมอนมันเหมือนจะไม่กลัวเลยเลยว่ะเฮ้ยเพราะฉะนั้นเราใส่ไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันเอาโตะมึงมาตรงนี้เลยกูวางถูกจุดด้วยไปลุยเลยเพื่อนอ้าวแต่ยังอัพไม่ได้นะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะมันก็ผ่านด่านประตูด่านแรกของเรามาได้แบบชิวๆเลยนะเว้ยเออมึงไม่กลัวนารูโตะโหมดเซียนกูเลยอย่างนั้นเหรอไหนบอสบอสมึงอยู่ไหนรีบออกมาดิเฮ้ยแดกน้ำกว่านี้แม่งพูดมากเลย กูพากให้มันดูตื่นเต้นได้ไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันไม่มีอะไรจริงๆนะเออแต่จริงๆนะผมผมพอใจนะครับผมที่แบบเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยอัปเกรดขั้นสุดท้ายมึงเนี่ยแม่งยังมีความแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอ่ะคืออ่ะเดี๋ยวเราหาที่ว่างๆโล่งๆเลยแล้วกันอ่ะเนี่ยถ้าเราวางตัวแรกไปตอนแรกเนี่ยนารูโตะจะเป็นตาสีฟ้าอยู่นะครับผมพออัปเกรดไปหนึ่งขั้นปั๊บอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะพออัพขั้นต่อไปเห็นไหมฮะตาเริ่มเปลี่ยนเป็นโหมดเซียนแล้วนะครับผมแล้วถ้าอัพอีกรอบหนึ่ง ปั๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรอบนี้นะแต่ถ้าเรากดอีกรอบนึงปั๊บเนี่ย การโจมตีของเขาจะเปลี่ยนไปนะครับผมจะเป็นกลวยกล้วยนะครับผมเออนะครับก็จะตีเป็น เอ โอ อี อะไรก็ว่าไปนะครับผมซึ่งก็เหมาะกับการวางไว้แบบหัวมุมอะไรแบบนี้นะให้มันตีมุมนี้แล้วก็มุมนี้อะไรแบบนี้แน่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงเอาตัวตังไปซื้อตรงนี้เนี่ยแม่งตังมึงจะหมดตู้แล้วนะโอ้ยผมว่าเฮ้ยมอนมอนมันไม่ใช่ไก่เลยนะเดี๋ยวผมวางตรงนี้เพิ่มอีกตัวนึงนะปั๊บนะครับผมอ่ะอัพไปจัดไปเพื่อน อ้าวตังไม่พออัพนี่หว่าเอ้ยมาดิทำไมล่ะครับเมียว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 ขายดีกว่านะครับวางแนวผิดเดี๋ยวเด็กด่านะฮะกูวางนี่แล้วกันนะโอเคเอ้ยไอ้เหี้ยมึงหันหลังอะ หันหลังไม่เอาไม่เอาไม่เอาขายขายต้องหันหน้าเออต้องถูกต้องปะโถเอ้ยไปกูอัพให้เต็มเลยซึ่งไม่มีตังค์แล้วนะฮะมัวไปผลาญนะฮะเออนะครับผมเฮ้ยซึ่งกล้องกูแม่งแบตอืดมากเลยแม่งไม่หมดสักทีนะแม่งมันแดงมาพักหนึ่งแล้วนะฮะเหมือนบอสจะมาแล้วนะฮะเป็นโอโรจิมารุนะครับเลือดห้าโอ้ยเฮียห้าพันในสัตว์ไหวแล้วนะฮะไหวเหรอเฮ้ยโต๊ะเอ้ยตัวนั้นเรายังไม่ขายนะไอ้เหี้ยกูลุ้นมึงเลยนะเนี่ยคือถ้ามันหลุดตรงนี้ไปได้กูลุ้นมึงเลยนะเอาฮะตอนนี้นารูโตะตัวนี้ไม่น่าจะได้อัพขั้นสุดนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องมาโฟกัสกับโอโรจิมารุละฮะตอนนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าทั้งกล้องแบตใกล้หมดกับโอโรจิมารุในตอนนี้สองอย่างนี้น่าตื่นเต้นเท่ากันแล้วผมตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าเอ้ยไหวปะไหวอยู่แหละ ไหวสบายสบาย เลือดสามพันโธ่คิดว่าแน่คิดว่าเก๋าคิดว่าเก่งเป็นบอสได้ไงเนี่ยฮะโอ้กลับบ้านดีกว่าไปเลี้ยงงูดีกว่ามึงอ่ะโอ้นะฮะตอนนี้เลือดเหลือ สองพันนะฮะเหลือพันเอ้ยเฮียเกมค้างค้างค้าง เฮ้ยทำไมค้างอ่ะ อ้าว อ้าวโธ่คิดว่าแน่คิดว่าเก๋าคิดว่าเก่งเป็นบอสได้ไงเนี่ยฮะโอ้กลับบ้านดีกว่าไปเลี้ยงงูดีกว่ามึงอ่ะ เกมค้างครับ อ้าว อันนี้ค้างจริงจังแต่เสียงเกมยังเปิดอยู่นะฮะอ้าวเฮียนิ่งแล้วอ้าวอ้าวมีมี มีเสียงแบบนี้แปลว่าชนะใช่ไหมฮะมันมันคือเสียงได้ตัวกิกกี้มาใช่ไหมอันนี้คือกูชนะใช่ไหมครับผมมึงช่วยบอกกูทีโอ้โหถามจริงกูมาอัดคลิปแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมไปเจอผมที่ไลฟ์นะครับ Nimo ที วี นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงใต้ description เลยนะครับผมอยากไปดูผมเล่นเกม All Star อยากไปเล่นกับผมอยากไปช่วยฟาร์มอยากไปนู่นนี่นั่นเข้าไปได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับผมและถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีอีกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเราจะทำจนกว่านารูโตะเราจะหกดาวเลย